คนญี่ปุ่นจะไปร่วมงานวันพ่อแห่งชาติในญี่ปุ่นครับพวกเราคือสองพี่น้องญี่ปุ่นที่มีเป้าหมายจะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงในประเทศไทย ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวไทย เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเคารพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ก่อนเป็นลำดับแรก จากนั้นได้เข้าไปทักทายและแสดงความยินดีกับทุกคนที่สถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้าขอบคุณมากจริงๆครับ อาหารไทยเยอะแยะมากมายทานเยอะๆไปเลย อร่อย อร่อย อร่อยมาก อืม อร่อย ต่อจากนั้นก็พวกเรารักมันไทยมากครับปีหน้าขอขึ้นแสดงบนเวทีไทยเฟสโอซาก้าด้วยนะครับบอกกับทุกคนที่สถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้าไปแบบนี้เลยครับ ถ้าเป็นไปได้ Yuru น่าจะมีโอกาสได้ร้องเพลงต่อหน้าคนไทยหนึ่งแสนห้าหมื่นคนเลยละครับ และจะตั้งใจทำ challenge อื่นๆอีกมากมายต่อไป ขอบคุณมากครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวมาประกาศให้ทราบว่าเรามีคนติดตามเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนภายในหนึ่งเดือนครับ